สวัสดีครับ YouTube พบกับผม Bank preeyapong วันนี้ผมจะพามาแชร์เทคนิคลับที่ Etsy Seller ทุกคนควรจะเอาไปใช้นะครับผม ก่อนอื่นเลยวันนี้ผม research listing มา 5 listing เป็น top listing ของผมนะครับผมสำหรับฤดูกาลนี้ ก่อนที่ผมจะเข้าไปทำงานใน listing นั้นๆนะผมจะพาคุณมาดูว่ามันคุ้มค่ากับเวลาของผมหรือเปล่า แล้วให้คุณเองทำไปพร้อมๆกันกับผมนะครับผม และผมเชื่อเลยว่าถ้าคุณเอาเทคนิคเนี้ยไปใช้อะมันจะช่วยคุณประหยัดเวลาและจะทำให้คุณมียอดขายเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมแน่นอน ก่อนอื่นเลยขอขอบคุณ sales samurai นะครับผมที่เป็นสปอนเซอร์ให้กับวิดีโอนี้ ตอนนี้ sales samurai มีโปรโมชั่น Black Friday นะครับผม โปรโมชั่นของเขาคือสมาชิก 6 เดือนได้รับไปในราคา 39.99 เหรียญหรือตกประมาณเดือนละ 6 เหรียญกว่าๆนะครับผมลิงก์สมัครอยู่ด้านล่างนี้นะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูเทคนิคลับที่ผมพูดถึงพร้อมๆกันเลยครับ
อันนี้คือ listing ที่เราหามาได้นะครับผม 1 2 3 4 5 นะครับผมบาง listing ก็จะเป็นงานที่เทาๆนิดนึงที่มีความเสี่ยง แต่ว่าวันนี้เราจะมาโฟกัสที่ไปเช็ค back end แล้วก็การวิเคราะห์ของมันนะเอาเราจะเริ่มจากงานนี้ก่อนนะครับผม อันดับแรกเลยเราจะ copy link ตรงนี้นะครับ เอามาที่ Sales Samurai ล็อกอินเข้ามาเรียบร้อยให้เราไปที่ Search นะครับผม แล้วก็มาตรงคลิกปุ่ม Single Listing copy ใส่ตรงนี้นะครับผม แล้วคลิกไปที่ Search โอเค เราจะมาวิเคราะห์ไปพร้อมๆกันนะผม อันดับแรกเลยเรามาดูก่อนว่าสิ่งที่สำคัญนะ งานนี้ลงมานานหรือยัง 22 วันโหถือว่าใหม่มากนะ 22 วันงานใน Etsy ถือว่าใหม่มาก แล้วก็จำนวนที่ขายได้ขายเท่าไหร่ คือ quantity อ่ะเราถ้าใครที่ขายใน Etsy จะรู้กันอยู่เราจะใส่ได้ maximum คือ 999 เราจะเอา 999 เนี่ยไปลบที่ 962 มันก็จะได้ 37 คืออันนี้เพิ่งลงมาได้ 22 วัน แต่ขายไปได้แล้ว 37 ไฟล์ ถือว่าดีมากๆเลยนะครับผมมีไลค์มาแล้ว 194 ไวมาก ถือว่าไวมากๆครับผมอ่ะต่อมาเรามาดูกันต่อครับผมยังไม่เสร็จนะ เรามาดูกันก่อนว่าไอ้ listing เนี่ยเขาใช้ keyword อะไรบ้าง แท็กของเขานะครับ 13 ช่องมันมีอะไรบ้าง retro Christmas PNG Holy Holy Jolly โอเคนะครับผมอ่ะทีเนี้ยเวลาเราดูแท็กเนี่ยเราจะเลือกว่าเราจะใช้อันไหนดีนะครับผม อันนี้คือ 13 อันที่เขาใช้ใน back end บางอันที่เป็นแบบนี้เห็นไหมอันหลังๆเนี่ยคือ Etsy Search มีอยู่ 18 เราอาจจะไม่เลือกใช้ เราอาจจะไปหาอันที่แบบว่ามี Etsy Search เยอะๆ เห็นไหมอย่างอันเนี้ย 400 กว่า 100 กว่า คือวิธีที่ผมแนะนำคือ search เข้าไปใน keyword นี้นะครับผม keyword ของ listing เนี่ยเราไปดูใน top 3 top 5 ว่าเขาใช้แท็กอะไร แล้วอะไรที่มัน hot hot ที่แบบมีคน search เข้ามาเยอะ เราก็จะเอาแท็กนั้นมาใช้นะครับผมต่อมาสิ่งที่สำคัญที่นั่นเรารู้แล้วว่าอันเนี้ยค่อนข้างที่จะดีพอสมควรเลย น่าจะเป็น listing ขุมทรัพย์เลยก็ว่าได้นะ ก่อนอื่นเรามาดูกันก่อนว่าอันนี้เขาขายเท่าไหร่ 3.75 โอเค 3.75 อาจจะดูว่าเยอะ แต่เรามาเช็ค อันนี้มีเครื่องมี calculator ให้เราดูว่าถ้าเราขาย 3.75 เราจะได้กำไรเท่าไหร่ คลิกมาตรงนี้นะครับ เราใส่ไป 3.75 สมมุติเราตั้งคูปอง 20% โอเคปะสมมุติเรายิง ad ด้วย 1 เหรียญตีไป 1 เหรียญแล้วกันต่อการขายใน1ชิ้น 1 เหรียญ Offsite ad เราจะเลือก0แต่ว่าคือถ้าคุณขายมียอดขายเกิน 10,000 เหรียญเขาจะบังคับให้คุณอยู่ใน Offsite ad โดยอัตโนมัติ แต่ว่า Offsite ad เนี่ยจะชาร์จคุณต่อเมื่อคุณขายได้ผ่าน ad ที่เขาเอาของคุณไปยิงข้างนอกแพลตฟอร์มเขานะ อันนี้บางคนก็จะผมไม่แน่ใจว่า 12 หรือ 15%อาจจะ 12%แต่ตอนนี้เราจะเลือก0พอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเราจะกดปุ่ม calculate calculate มาแล้ว คือถ้าเราขายในราคา 3.75 เนี่ย เราจะเหลือ profit อยู่แค่ 1.27 เพราะอะไรรู้ไหม คือมันจะมีค่าใช้จ่ายตรงนี้ listing fee 20 เซนต์นะครับผม transaction fee 20 เซนต์ payment processing fee 3 34 เซนต์แล้วก็มี ad total cost ก็จะได้ 3 ไอ้โทษทีนี้ก็จะเหลือ 3 เหรียญถูกไหม3เหรียญแล้วก็ total cost ก็คือ 1 เหรียญ total fee ก็ 74 เซนต์profit เราก็จะเหลืออยู่ 1.27 ทีเนี้ยถามว่าทำยังไงให้ profit เราสูงกว่านี้ อันดับแรกเลยอาจจะขึ้นราคาอาจจะ 4.99 โอเคปะ4.99 calculate ใหม่กำไรเราก็จะอยู่ที่ 2 เหรียญกว่าๆทีเนี้ยสิ่งที่ผมแนะนำนะ คือถ้าคุณทำธุรกิจแล้วคุณไม่มี profit ไม่มีประโยชน์ในการทำโอเคไหมสำคัญมากคุณต้อง profit ตั้งแต่วันแรกอาจจะไม่ profit แต่ว่าวันที่ 15 หรือ 1 เดือนขึ้นไปใน Etsy เนี่ยคุณจะต้องมี profit ถ้าคุณขายไฟล์ 1 เหรียญจุด99เนี่ยคุณไม่มี profit อยู่แล้ว profit คุณอาจจะเหลือนิดโอเคป่ะทีเนี้ยเรามาดูว่าเราทำไงได้บ้าง ทีเนี้ยผมจะเอา discount นี่ออก ผมจะตั้งราคา คือถ้าผมตั้งราคาเท่าไหร่ก็ได้ แต่ให้ discount มาแล้วโชว์ discount ในหน้าเพจผมแล้ว แล้วอยู่ราคามันอยู่ที่ 4.99 โอเคป่ะ ad ผมยังยิงอยู่ โอเคป่ะผมยิง ad อยู่ แต่ว่าอย่างอื่นก็ตามนี้ เราลอง calculate ใหม่ดูโอเค profit ไม่ขึ้น 4.99 เอ้ยทำไมมันติด estimate margin แป๊บหนึ่งนะครับผม 0 4.99 ลอง calculate ใหม่ อ่ะ โอเค คือถ้าเรา discount มาแล้วเหลือ 4.99 นะครับผม สินค้าชิ้นนี้เราจะได้กำไรอยู่ที่ประมาณ 3 เหรียญ อ่ะ แล้วถ้าเราไม่ยิง ad ล่ะ 0 เราไม่ยิง ad profit เราก็อยู่ที่ 4 เหรียญกำไรงามๆเลยเห็นไหม คือเราต้องเล่นกับราคาครับ บางครั้งถ้าเราไปตั้งราคา 2.99 อย่างเงี้ย เราไปยิง ad อีกเงี้ย คือเราเห็นไหม profit เราเหลืออยู่แค่ 1 เหรียญอย่างเงี้ยต่อ listing ไอ้จริง ๆ แล้วสินค้าชิ้นนี้ ถ้าเราขาย 3.99 ยิง ad 1 เหรียญ ก็กำไรประมาณ 2 เหรียญ ผมคิดว่าอันนี้โอเค ผมจะให้คะแนน listing เนี้ย9 โอเคไหมครับผม listing นี้ผมจะให้คะแนน 9 ต่อมาเรามาดูงานนี้ต่อครับ งานนี้ก็ค่อนข้างที่จะเทาเลยทีเดียวนะครับผม เราจะมาดูในนี้ Search single listing search ผมแนะนำนะ ก่อนที่คุณจะลงงานทุกครั้งอะใช้ Sales Samurai ใช้วิธีนี้มันจะช่วยประหยัดเวลา ช่วยให้คุณมียอดขายมากยิ่งขึ้น คุ้มค่ากับราคาของมันครับ โอเค อันนี้เพิ่งลงมาได้แค่ 27 วันเองนะ ไม่นานเลยนะ โอเค มี quantity 16 อันนี้ quantity 16 ผมคิดว่าเขาไม่น่าจะลง 99 999 เพราะว่าเป็นไปไม่ได้ที่จะขายได้เยอะขนาดนั้นภายในเวลา 27 วัน ผมคิดว่าเขาน่าจะลง 100 listing อันนี้ในความคิดผมนะ ลงไป 100 listing แล้วลบไป 16 ก็ขายไปได้แล้วประมาณ 80 กว่า listing 80 กว่า sale like 118 ก็โอเคอยู่ ผมคิดว่าเขาน่าจะลง 100 โอเคปะคืออันนี้ก็ค่อนข้างที่จะขายได้ดีเลย มาดูร้านนี้ใช้แค่7 keyword back end โอเคไหมใช้ไม่เยอะ บางครั้งไม่ได้หมายความว่าเราใช้เยอะแล้วมันจะดี โอเคปะไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นนะอ่ะทีเนี้ยเราลง listing นี้เราอาจจะเพิ่ม keyword เข้าไป หรือไม่เราอาจจะใช้ไม่เยอะแบบที่เขาใช้เดี๋ยวเรามาดูกัน ถ้าเราตั้งราคา 4 เหรียญสำหรับ listing นี้นะครับผม calculate 4 เหรียญ เหมือนเดิมเราจะไม่ discount เราจะ discount มาแล้วเหลืออยู่ที่ 4 เหรียญ เราจะยิง ad 1 เหรียญ โอเค เราจะได้กำไรสำหรับสินค้าชิ้นนี้ 2.17 แล้วถ้าเราไม่ยิง ad เราจะได้กำไร 3 เหรียญ 3.17 อันนี้กำไรดีมากนะครับผมสำหรับ listing นี้ผมให้ 9 เหมือนกันสาเหตุที่ให้ 9 เพราะว่ามันมีความเสี่ยงสูง มันมี Grinch มีตัว Grinch อยู่ อ่ะ ต่อมานะครับผม แล้วอันนี้ล่ะ โอเค copy sales samurai search search โอเค อันนี้ลงมาแล้วประมาณเกือบปี 350 วัน โอเค ลงมานานพอสมควร แต่ดูนี่สิจำนวนไลค์2,400 quantity 86 อันนี้คือแน่นอนว่าขายมาได้แล้วไม่ต่ำกว่า1,000ชิ้นแน่นอน ผมคิดว่านะสับลด 86 อันนี้ผมว่า renew ไปแล้วหลายรอบ900 คือถ้าสมมติไม่ renew นะ สินค้าชิ้นนี้ขายไปแล้วกว่า 900 ครั้ง 900 กว่าครั้ง อ่ะ ต่อมาเรามาดูอันอื่นต่อ keyword ต่างๆที่เขาใช้เห็นปะอันนี้ keyword ดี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  keyword อันนี้แย่ละ อันนี้1 2 3 4 5 6 7 อันนี้คือจริงๆไม่ต้องใช้เลยก็ได้ keyword พวกเนี้ยถ้ามันใช้แล้วมันไม่มี result เนี่ย แสดงว่าไม่มีคน search เข้ามาเห็นปะโอเคปะเลือก keyword ที่มันมีคน search เพราะถ้าไม่มีคน search อะโอกาสที่เขาจะเจอสินค้าเรามันก็ <laughs> แทบไม่มีนี่หรอกปะคน search สำคัญมากนะ อย่างเห็นไหมเนี่ย volume search ใน Etsy ถ้าอันเนี้ยไม่มีเนี่ยอย่าไปลงมัน โอเคไหมมันทำให้เราไม่มันไม่ convert อะไร แต่ดูราคานี้ขายอยู่ที่ 2 เหรียญ เราจะไป calculate มันดู 2 เหรียญนะครับ 2 เหรียญอ่ะลดราคาตีไปแล้วกันว่าลดราคามาแล้วเหลือ 2 เหรียญไม่ถูกกว่านี้ละเรายิง ad อีก 1 เหรียญ calculate ถ้ายิง ad 1 เหรียญอะ listing เนี่ยเหลือกำไรแค่ 30 เซนต์เองนะ เหลือกำไรแค่ 30 เซนต์นี้ยังไม่รวมoff-site ad นะ ถ้าผมคลิก off-site ad เนี่ย เหลือกำไรอยู่ 12 เซนต์เองนะ ถ้ายิง ad ด้วยนะ listing เนี่ย แต่ถ้าไม่ยิง ad อ่ะ 2 เหรียญ เหลือกำไรอยู่ที่ 1.36 เซนต์ อ่ะถ้าเราโดน off-site ad ด้วย ตีไป ไม่ยิง ad โดน off-site ad ด้วย อ่ะ เหลืออยู่ 1.12 ถือว่าน้อยมากนะ 2 เหรียญนะ จริงๆก็น้อยแหละ ถือว่าน้อย คือถ้าคุณจะลงขายงานนะ ผมแนะนำว่าคุณไม่ควรลงต่ำกว่า 3.99 อันนี้คือลดราคามาแล้วไม่ควรต่ำกว่า 3.99 เพราะถ้าคุณขายต่ำกว่านี้บางทีแทบไม่มีกำไรเลยด้วยซ้ำโอเค ถ้า 3.99 เห็นไหม calculate ออกมา อย่างน้อยกำไรคุณก็อยู่ที่ 2.68 ขนาดมี offsite ad แล้วนะ เอา offsite ad ออกน่าจะเหลือประมาณ 3 เห็นไหมประมาณ 3 เหรียญกำไรงามๆ เห็นไหมครับผมไม่ยิง ad นะ ยิง ad เอาลดไปก็ยังเหลืออยู่ 2 กว่าๆเห็นไหมแต่ถ้าคุณไม่ยิง ad ก็เหลือ 3.16 แนะนำว่าควรจะตั้งราคาไม่ต่ำกว่า 3.99 ทุกครั้งไม่ต่ำกว่า 3.99 หรือ 4.99 ด้วยซ้ำหลังจากหักละลดราคามาแล้วนะ เพราะถ้าเราตั้ง 3.99 แล้วลดไปลดราคาอีก 40%เนี่ยเราจบเลยนะ เหลืออยู่เหรียญเดียวนะ เหรียญ.17 ยังไม่รวมค่า ad อีกนะ ถ้ายังไม่ยิง ad นะ โอเคปะสำหรับ listing เนี่ยผมจะให้ ผมให้ 9 เพราะอะไรรู้ป่ะเพราะเขาจำนวนยอดขายเขาขายได้เยอะ แล้วมันเป็นดีไซน์ที่ทำไม่ยาก แต่ว่าราคามันถูก แต่อย่างที่ผมบอกถ้าคือเราเอาไปปรับราคาหน่อยตั้งเป็น 3.99 ไม่จำเป็นจะต้องขายได้จำนวนที่เขาทำให้ดูดีกว่าเขาอ่ะอย่างน้อยคุณก็ได้ market share มาส่วนหนึ่งโอเคปะอย่าไปขายราคานี้ ขายราคาเนี้ยลองนึกภาพนะกำไรอยู่ที่ 1 ตีไป 1 เหรียญไม่ถึง 1 เหรียญตีไป 80 เซนต์แล้วกันเนี่ยผมว่าอาจจะยิง ad อีก 80 เซนต์เนี่ยขายไปได้ 8,000 กว่าเซลล์มันก็ไม่เท่าไหร่เองนะนึกออกปะสู้เราขายไป 8,000 กว่าเซลล์แล้วกำไรตัวละ 3 เหรียญอย่างเงี้ย8 3 24 ก็ได้เป็นเกือบล้านแล้วนะ โอเค ต่อมาแล้วผม Dead Inside Copy มาวางเหมือนเดิมนะครับผม Single Listing Search โอเค ลงมาได้ 63 วัน ไม่นานเลยนะ Quantity 251 999ลบ999ลบ251 เหลือ 748 เท่ากับละ listing เนี้ยขายมาแล้วประมาณ 700 กว่าตัว เป็นไปได้ เป็นไปได้ถึงแม้ว่าไลค์ประมาณ 400 ก็ตาม ผมว่าขายไปแล้วไม่ต่ำกว่า 700 ชิ้น ภายในเวลา 63 วันถือว่าขายดีมาก เรามาดูก่อน tag D tag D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  อันนี้ก็ยังโอเคอยู่ อันนี้เริ่มแย่ละ แย่แย่สามอันนี้ tag แย่ เอาออกครับ ไม่ work เห็นไหม tag แย่ราคา 5 เหรียญ ราคา 5 เหรียญ ดูดีๆนะครับ 5 เหรียญ โอเค เราจะไป calculate กัน 5 เหรียญ อ่ะ list เข้ามาแล้วเหลือ 5 เหรียญ ยิง ad แล้วกัน 1 เหรียญ ปุ้มกำไร 3 เหรียญ งามๆเลยเห็นไหม คือถ้าเราตั้งราคาสูงอ่ะ มันก็จะมีช่องว่างให้เราไปยิง ad ให้เราไปทำ marketing ถ้าเราตั้งราคาต่ำอ่ะ คุณก็เหลือกำไรนิดเดียวเห็นไหมมันไม่คุ้มกับเวลาที่คุณทำ คือผมจะบอกไว้ให้อย่างหนึ่งนะ Etsy อ่ะมันเป็นแพลตฟอร์มที่คนยอมจ่าย ถ้าคุณทำงานออกมาดี ไม่เกี่ยวกับ quantity เลย ไม่ใช่ว่าคุณจะต้องลงงานเป็นพันๆชิ้น คุณลงงานที่มีคุณภาพ เต็มที่เลย 2 วันชิ้นอย่างเงี้ย แต่ว่าคุณขายราคาแพงอ่ะคุณจะขายได้ดีแล้วกำไรดีกว่า โอเคปะlisting นี้ ผมจะให้เต็ม 10 เลยครับผม Dead Inside but Jolly AF เต็ม 10 เลย เพิ่งลง ผมให้งานนี้เต็ม 10 ใครที่ฟังอยู่วันตอนนี้นะครับผม ทำครับ โอเค งานต่อไป Deck the Hall and not your family โอเค copy มาครับ เข้ามาใน search ครับ single listing search โอเค 370 กว่าวันก็เกือบปีละ listing นี้ quantity 745 like 3,000 อันเนี้ย renew ไว้แล้วไม่ต่ำกว่ารอบหนึ่ง ตีไปแล้วกัน อันเนี้ยน่าจะขายได้ประมาณ 2,000 ชิ้น งานนี้นะ น่าจะขายได้ไม่ต่ำกว่า 2,000 ชิ้น เพราะไลค์3,000 กว่า quantity คือจาก 999 มัน renew ไปแล้วผมคิดว่าน่าจะ renew ไม่ต่ำกว่า 2 รอบ อ่ะ มาดู search tag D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  อันนี้ก็แบบ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ จริงๆ ผมส่งแปลกใจเหมือนกันนะ เพราะว่า volume search มาไม่เยอะเห็นปะ แต่จำนวนไลค์อะเยอะพอสมควร แต่ว่าเห็นไหมอันเนี้ย Etsy click through rate เนี่ย 23%หมายความว่าจำนวนคนที่เข้ามาดู search เข้ามา 3,600 เนี่ย 23%คลิกเข้ามาใน listing นี้ ถือว่าเยอะมาก ถือว่าเยอะมาก โอเคปะ ถือว่าเยอะมากนะครับผม ต่อมาราคาเรามาเช็คราคาต่อ 2.99 calculate 2.2.99 discount มาแล้วเหลือ 2.99 แล้วกันยิง ad 1เหรียญ ตัวนี้กำไรอยู่ประมาณ 1.26 1.26 ถือว่าไม่เยอะครับ ถ้าเราตั้งไปสัก 3.99 โอเค 2.16 อันเนี้ยโอเคเลย profit เรา 54%ผมแนะนำว่าควรจะตั้งราคา 3.99 สำหรับ listing นี้นะ ผมให้ 10 เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะว่าจำนวนดูจากจำนวนรีวิวเขาด้วย 53 รีวิวเนี่ยไม่ต่ำขายมาไม่ต่ำกว่า1,000ชิ้นแล้วเนี่ย งานนี้นะ ขายมาไม่ต่ำกว่า1,000ชิ้น แล้วก็การทำงานคือไม่ยากนะครับผม โอเคครับ อันนี้ก็คือการวิเคราะห์ที่ผมใช้คู่กับ Sales Samurai นะครับผมบอกเลยว่า Sales Samurai เป็นโปรแกรมที่ถ้าคุณจะเอาจริงเอาจังใน Etsy นะ อันเนี้ยไม่ว่าคุณจะขายอะไรก็แล้วแต่ขายต้นไม้ใน Etsy ขาย POD ขายไฟล์ดิจิตอลขาย Planner คือคุณควรจะใช้มันอ่ะ เพราะมันจะทำให้คุณประหยัดเวลาบางทีเราออกแบบเนี่ยใช้เวลาเป็นวันนึกออกปะ กว่าจะทำออกมาให้มันดีให้มันมีคุณภาพดี แต่ว่าถ้าเรา เช็คแล้วมัน research back end มันไม่ work อ่ะ คือเราทำไปมันก็ไม่มีประโยชน์ โอเคไหมครับผมก็ไม่มีอะไรแล้วครับผมสำหรับคนที่ ขี้เกียจ research ผมแนะนำให้ลองเช็ค monthly research ของผมดู ยังไงก็เดี๋ยวไปเจอกันอีกทีในวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ